Easy go.
โอเคครับขอกราบสวัสดีน้องๆชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวรหัสหลักพี่เองนะครับน้องๆว่าพี่มีชุดเท่าไหร่ มีปืนเท่าไหร่นะครับ มี ice wall มีหมัด สัตว์เลี้ยงอะไรเยอะแยะกันไปหมดอะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมารีวิวทีละขั้นตอนนะครับน้องๆอันดับแรก มาที่ชุดเลยนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็น ชุดเขาเรียกชุดอะไรวะพี่ก็ไม่รู้จักครับน้องๆเนี่ยมันก็เท่อยู่นะเนี่ย น่าจะชุดมาใหม่นะครับน้องๆในกิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรมนี้กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะผ่านไปประมาณเมื่อกี้ นี่จะเป็นวงล้ออันนี้ก็จะเป็น เลื่อนขั้นนะครับ เป็นชุดไฟนะครับน้องๆเลื่อนขั้นแล้วก็นี่ น่าจะเป็นเทพเจ้ามังกรมาเนี่ย ใช่หรือเปล่าพี่ก็เดาๆไปงั้นแหละพี่ก็ไม่รู้อะไรหรอก อ้าวทำไมมันเป็นหน้ากากเฮียนี่ โอ้โหมันก็ไม่เห็นดีน้องเนี่ย เป็นไงล่ะชุดมันโคตรเท่ครับส่วนมากเขาจะชอบแต่กางเกงนะครับน้องๆใช่ไหมก็เท่อยู่นะแล้วก็นี่ ชุดเต่านะครับเขาว่าเป็นของแรไปแล้วนะครับน้องๆสี่จักรพรรดิเหรอเขาเรียกว่าอะไรนี่แหละพี่ก็ค่อยจำไม่ได้พี่ไม่ค่อยจำอะครับน้องๆโอเคพี่มารีวิวนะครับน้องๆมาแล้วก็ไป ชุดที่อะไรแล้ว ชุดที่5นะครับน้องๆเป็นเสือนะครับน้องๆพี่บอกเลยพี่มีครบ มังกรชุดผู้หญิงโอ้โหครบเซตอะบอกเลยพี่มันของจริง ครับแล้วก็ทุกคนก็จะได้รู้ว่าตัวนี้มันเป็นมังกร นะครับน้องๆแล้วก็อันนี้ก็เช่นเคย เลื่อนขั้นที่ผ่านมา อย่างหล่อครับน้องๆส่วนมากเสื้อนะครับเขาจะชอบเสื้อ เป็นนั่นก็แว่นตานะครับน้องๆแล้วก็นี่ ชุดหมวก นี่นะครับน้องๆ พี่บอกว่าอะไรเป็นของแรนะครับอันนี้เป็นของแรเนี่ยอันนี้ นี่ของแรนะครับน้องๆอันนี้ก็แรเพราะว่ามันอยู่ในเรื่องขั้นนะครับน้องๆแล้วก็ชุดนี้นะครับเขาน่าจะชอบผ้าปิดปากกับหมวกนะครับน้องๆ พี่ว่าพี่มันก็สวยอยู่นะชุดเนี่ย โอ้โห ชุดนี้ก็สวย หลักๆเลยก็จะ เนี่ยหลักๆเลย เนี่ยหลักๆนี่ชุดนี้แหละ ชอบมากเลยกางเกง หลักๆแล้วก็กล้ามทอง แล้วก็เนี่ยผ้าปิดปากหลักๆเลยที่พี่ใส่นะ กล้ามทองไม่ใช่ก็ทรงผม นี่ ผมขาวครับน้องๆเขาชอบเรียกผมขาว แล้วก็นี่แล้วก็นี่พี่ก็ชอบใส่ นะครับน้องๆหลักๆพี่ก็มีแค่นี้แหละถ้าให้พี่รีวิวหมดก็น่าจะชั่วโมงกว่าครับน้องๆ <laughs> แล้วก็ผ้าปิดปากนะครับดูนะครับนี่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  นี่นี่ผ้าปิดปากแว่น ตึ๊บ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 นะครับน้องๆนี่ แล้วก็นี่ โอเค ปึ๊บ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  แล้วก็หัวคาบุกินะครับน้องๆพี่ไล่ไม่หมดหรอกพี่จำชื่อมันไม่ได้ <laughs> โอเคไล่มาไล่มา คนอย่าง คนปล้นโลกอะไรนะ โจรอะไรนี่แหละจำไม่ได้ละนี่แล้วก็นี่ คุณหมอพี่บอกเลยครบเซตตีนหมีพี่ก็มีผู้หญิงอ่ะบอกเลย ครบ เยอะซะเหลือเกิน แล้วก็ใบหน้านะครับ ใบหน้านี่ นี่นี่มาใหม่เลย สายฟ้าใครยังไม่ดูไปดูได้นะ พี่สุ่มแล้ว หมดประมาณ700กว่าเพจอะครับน้องๆอย่าลืมไปกด subscribe พี่ด้วยล่ะ มาที่ชุดกันเลย อันแรกก็เปิดประเด็นมานี่แล้วก็จุดไฟเหมือนเดิมครับมานี่ก่อน นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบรัวๆแบบรัวๆ
ปึ๊บนี่ชุดนี้ก็เท่ เอาหลักๆที่พี่ใส่เลยนะ หลักๆที่พี่ใส่ก็มีนี่แล้วก็ชุดนี้ก็เท่อยู่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ก็ชอบใส่อยู่นะ นี่ก็เท่เหมือนกัน นี่ก็เท่อันนี้ก็เท่ เท่ไปหมดอะครับอันนี้ก็เท่ นี่จากราคาเป็นหมื่นเหลือเท่าไหร่เหลือ1 บาทอ้าว1เพชร มันสุดยอดจริงๆแล้วก็เสื้อนาคอมนะครับที่พี่ชอบใส่ นี่
ชุดนี้ใส่ไปเลยเนี่ย โคตรสุดบอกเลยแล้วก็กางเกง เหมือนเดิม เรียงเหมือนเดิมเลย กางเกงขาว แล้วก็ที่พี่ชอบใส่กางเกงขาวกางเกงนี่ กางเกงนี่ กางเกงนี่ แค่นี้แหละ รองเท้ามาที่ พี่ชอบใส่นะพี่ชอบใส่เลยก็นี่ นี่นะครับน้องๆแล้วก็ นี่แหละนี่แหละ แล้วก็ รองเท้าไฮไลท์นะครับไฮไลท์ แล้วก็ ชุดนี้พี่ก็มี ก็พอใช้ได้ครับน้องๆ ไปดู skin ปืนเลยนะ <sighs> น่าจะชั่วโมงกว่านะ โอเค M4 มีประมาณ
4มีประมาณ4กระบอกครับน้องๆนี่นะครับแล้วก็ AK PK อันนี้มันโนหนึ่งอยู่แล้วครับน้องๆหมดเยอะมาก นี่ครับ AK พี่ก็มีแค่นี้ FPC พี่มี2กระบอกแล้วก็สกาพี่เวล6แล้วก็จะอัพไปเวล7สักหน่อยไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ปัสซ่านะครับน้องๆมีอยู่4กระบอกฟาร์มาสมีอยู่4กระบอก XM8 มีอยู่4กระบอกนะครับน้องๆอันนี้เวล3 AN94 มีอยู่5กระบอก ปืนอะไรเนี่ยมีอยู่2กระบอก ปืนอาร์คนะครับมี2กระบอกแล้วก็ปืนนี่มีกระบอกหนึ่ง อันไหนพี่ไม่ชอบพี่จะไม่สุ่มนะครับน้องๆพี่จะสุ่มแต่ที่ชอบนะครับน้องๆพูดตรงๆเลยสุ่มไม่ได้ถาวรสักที <sighs> ท้อจริงๆ แล้วก็ M60 นะครับมีอยู่5กระบอกนะครับน้องๆ UMP มีอยู่8กระบอกนะครับนี่รู้จักเปล่าในตำนานนะในตำนานนะบอกเลยกระบอกเนี้ย MP5 มีอยู่8กระบอกนะครับที่แรเลยปืนนี้แรเลยนะครับแรเลย BS มีอยู่2กระบอกนะครับ MP40 มีอยู่3มีอยู่2นะครับมันไม่ถาวร อันนี้ก็มีอยู่2ทอมสันมีอยู่2กระบอกนะครับน้องๆนี่โคตรแจ่มอ่ะแล้วก็ วิกเตอร์นะครับ คือ skin นี้มันโนหนึ่งจริงๆเลย มีอยู่3กระบอกนะครับน้องๆ กระบอกนี้เท่สุดเอาพี่บอกเลย แล้วก็ลูกซองมีอยู่5กระบอกนะครับน้องๆส่วนใหญ่พี่ใช้แต่นี่แหละ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปืนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำชื่อไม่ได้เลยว่ะรีวิวไม่จำชื่อไม่ได้เฮีย นี่นะครับ มัน ผ่านไปก่อนเลยแล้วกัน ลูกซอง2นัดนะครับพี่มีอยู่2กระบอกหลักๆเลยก็โนหนึ่งอยู่แล้วหมดไป 4,000 เพชร แล้วก็ลูกซองรัวนะครับน้องๆสเปซมีอยู่6กระบอกที่ตายดิ ก็ AW 1กระบอก มันแรงอยู่แล้วครับน้องๆ M82B มีอยู่2กระบอกคามี2กระบอก ดีเซอร์มีกระบอกหนึ่ง หลักๆก็ไม่ค่อยใช้
เนี่ยครับน้องๆนี่กระทะ อันนี้ก็แรนะแจกฟรีแร กระทะ สองกระทะเท่าไหร่4มีดหัวตัด8ไม้เบสบอล5คาตานะ4เขี้ยวไม่มี มีตะเกียบอ่ะกินไหมเกริบ กินหรือเปล่าอ่ะเกิบอ่ะ หมัดมีอยู่2นะครับหมัด มังกรกับหมัดม่วง แล้วก็ระเบิดมี17ลูกครับพี่บอกเลย ไอวอล19ลูกอะครับ นี่หลักๆพี่เชยพี่ชัยนี่ ไอวอลแม่งโคตรแจ่มอะครับน้องๆ จะหมดแล้วหน้าไม้นี่ แล้วก็ M7 M79 มี2กระบอก หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับน้องๆ ถ้าก็มีนี่ นี่ นี่ นี่นะครับน้องๆ พี่บอกเลยว่าโคตรสุด หลักๆเลย นี่แหละ นี่ รถสปอร์ต รถก็พอใช้ได้ครับ <sighs> กว่าจะรีวิวเสร็จนะเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้วนะครับน้องๆ โอเคครับ พี่ก็คงต้องขอไปก่อนนะครับน้องๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ พี่ไปก่อนละ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.